อย่างดวงประยุทธ์ผมก็ดูว่าตอนนี้ดวงเขาก็เรียกว่าเจอเจอเรื่องหนักเป็นเรื่องปกติเขาโดน
ครับ
เอ่อทั้งดาวเสาร์ดาวจันทร์มีปัญหาหมดเขาก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยเสาร์จันทร์เนี่ยคือไปเป็นเรื่องของการ popular ครับ ใครมีปัญหาเรื่องดาวตรงนี้ มันมาทำมุมเสียส่วนใหญ่จะชื่อเสียงเสื่อมเสียทันทีโดยเร็วพลันเนี่ยแล้วผมดูนายกทุกคนเนี่ยที่มีดาวอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ยุคทักษิณนะตอนปีสี่เก้า
อืม ครับ ครับ
เขาก็มีดาวอย่างนี้เข้ามาเขาก็เละเหมือนกัน อ่าตอนอภิสิทธิ์ก็ตอนปีห้าสามก็เละเหมือนกันเนี่ยก็ประยุทธ์ก็โดนตอนนี้ผมก็บอกว่าเละก็ไม่มีทางจะอยู่ต่อได้ครับ อันนี้ค่อนข้างจะชัวร์แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อก็คือมันต้องมีอะไรแปลกๆ เอ่อจะเรียกว่าประยุทธ์ไปก่อนละกันแต่ว่าไปก่อนแบบไปแบบไม่จริงก็คือไปแบบยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งมาใหม่ ประยุทธ์อาจจะไม่กลับมาเป็นนายกแต่กลุ่มที่เขาเป็นเขาเรียกรัฐบาลอำนาจเดิมเขาก็ยังคงกลับมามีอำนาจอยู่ครับต้องพูดอย่างนี้แล้วกันก็ง่ายๆคือพรรคพลังประชารัฐยังอยู่ครับแต่อาจจะเปลี่ยนนายกคนอื่นที่พอจะมีบารมีหรือแบบคนร้องยี้น้อยกว่าประยุทธ์มารักษาหน้าตัวเองแค่นั้นตอนเลือกตั้งใหม่ในครั้งถัดไปซึ่งน่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงเดือนธันวามกรากุมภาปีนี้ครับกับช่วงต่อไปปีนี้ปีหน้าว่าง่ายๆแต่ยังไงก็ตามก็ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือในดวงเมืองช่วงนั้นน่ะมันเหมือนช่วงประมาณปีสามสาม
ครับ
สามสี่ด้วยก็แปลว่าอะไร ถ้าเกิดเขาเลือกตั้งแล้วมันผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการก็อาจจะมีรัฐประหารเปลี่ยนผลการเลือกตั้ง
น่าจะเป็น
ยุบสภาเป็นไปได้มากที่สุด ส่วนรัฐประหารเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นหลังจากการเลือกตั้งถ้าเกิดการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามเหมือนแบบที่เขาต้องการฝ่ายที่มีอำนาจเขาต้องการเขาก็รัฐประหารแล้วก็ให้เลือกตั้งใหม่หรือไม่ก็อาจจะตั้งคณะรัฐประหารทำอะไรใหม่อีกรอบหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้เพราะเขาคิดว่าการที่แบบว่า อะไรอ่ะเขาต้องสานต่อคือเขาไม่อยากให้เปลี่ยนในตอนนี้คือเขาเปลี่ยนคือเขาแบบเขายอมเปลี่ยนนายกเปลี่ยนลดแรงกดดันยุบสภาแค่นั้นแต่แต่ถามว่าอำนาจเขาอยากจะให้ประชาชนไหมอยาก ไม่มีครับยังไม่มีผมว่ายังไงคือถ้าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตั้งแต่ตอนเดือนเมษาไปแล้วเมษาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเกณฑ์ว่าจะปรับคอรอมอถ้าปรับแล้วมันก็ผ่านมาแล้วถ้าเขาปรับมาตอนนั้นเรียบร้อยแล้วก็คือจบแล้วตอนนี้คือยาวจนถึงกว่าจะยุบสภา ไม่มีครับดวงจริงๆดวงดวงเมืองก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้ก็คือฝ่ายเขาก็ไม่ได้เสียอำนาจอะไรแต่ว่าปัญหาคือมัน มีคนตายเยอะมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้แบบว่าคนเริ่มไม่ทนแล้วก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลรวมถึงคนที่เคยอาจจะแบบเคยเชียร์รัฐบาลมาก่อนตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนใจไม่เชียร์เขาก็เลยอาจจะต้องลดแรง กระทบตรงนั้นด้วยการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างนึงเพื่อเอาใจคนอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบว่า เมื่อก่อนอาจจะไม่โดนผลกระทบตอนนี้โดนผลกระทบแล้วเพราะโควิดมันปิดค่อนข้างเยอะเขาก็เลยต้องลดผลกระทบ เปลี่ยนคน อาจจะเปลี่ยนรมต.เปลี่ยนนายกแต่ก็คือหลักๆคนที่ตัดสินใจอำนาจยังเป็นขั้วเดิมคือพลังประชารัฐ มันอาจจะมีไงแต่ว่าเขาคงจะไม่ให้เปลี่ยนได้ง่ายๆเพราะตอนนี้ก็คือหลักๆเอาจริงๆครั้งที่แล้วเราก็เลือกตั้งชนะก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลนะ
เรา อืม
เลือกตั้งชนะเพื่อไทยที่หนึ่งไม่ได้จัดรัฐบาลเช่นกันผลนี้ คือถ้าจะได้ตั้งรัฐบาลก็ต้องชนะขาดซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากมากเหมือนกันถ้ายังใช้กติกาเดิมนะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้มากกว่าก็คือนี่ผมมองว่ารัฐธรรมนูญอะที่ตอนนี้ที่กำลังอภิปรายแก้กันนะ
ครับ
คือต้องพูดตรงๆท่านโดเมืองนะครับเป็นอย่างนี้คือปาหีสุดท้ายก็คือล้มหมดเดี๋ยวธันวาก็เปลี่ยน ยุบสภาเลือกตั้งยังใช้รัฐธรรมนูญเดิมอยู่ดีนี่มันไม่มีผลอะไรครับถ้าจะมีผลว่าการเลือกตั้งก็มันจะส่งผลถึงแบบเจตจำนงของประชาชนจริงๆมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจการเมืองจริงต้องเป็นรัฐธรรมนูญใหม่ที่ร่างใหม่ ซึ่งผมดูแล้วยังยังไงคือฉบับนี้ก็ ยังคงต้องใช้ต่อไปเพราะดูแล้วล่าสุดก็คือถกเถียงกันในสภาก็มีเรื่องโควิด จนประชุมไม่ครบผมว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยจะแก้ไม่ทันตอนเขายุบสภา น่าจะหลังหกห้าน่าเอาไว้คือไม่ต้องหลังหกห้าประมาณปลายปีหกห้าทุกอย่างน่าจะเริ่มเห็นอะไรที่มันดีขึ้นนะครับตอนนั้นผมมองว่าหนึ่งรัฐธรรมนูญน่าจะมีการแก้ไขกันจริงจังมากขึ้น หลังจากการเลือกตั้งหรือจะมีอะไรก็ตามคือไงถึงถึงตอนนั้นมีรัฐบาล ที่ไม่ใช่ชุดนี้ขึ้นมาแรงกระแสการการและการแก้รัฐธรรมนูญมันจะแรงกว่ามากกว่าปีนี้เยอะแล้วก็สวที่เคยต่อต้านในปีนี้ ก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์มีเสียงที่จะต่อต้านได้อีกในช่วงนั้นเพราะตอนนั้นก็น่าจะแบบ นี่คือแรงกดดันมันเยอะมากครับเพราะเนื่องจากคนผ่านโควิดมาแล้วแล้วคนทุกคนรู้ดีว่า รัฐบาลเก่าภายใต้รัฐธรรมนูญเก่าก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้แล้วพอเลือกตั้งใหม่ใช้รัฐธรรมนูญเดิมก็ยังมีปัญหาเดิมๆอีกก็แปลว่าปัญหาอยู่รัฐธรรมนูญอย่างก็ต้องแก้ แล้วอาจจะแก้แบบว่าค่อนข้างจะเพื่อคือคงจะไม่เหมือนปีนี้น่าจะมีอะไรเรียกร้องปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างจะเยอะพอสมควร อาจจะถึงเรียกว่าขั้นปฏิวัติได้ไหมยังไม่ถึงแต่ก็ใกล้เคียงเรื่องที่คนไม่พูดในตอนนี้ในแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่คนไม่คิดจะแก้ในตอนนี้อาจจะไปมีประเด็นในตอนปีหน้าปลายปลายปีก็ได้ บวกมากกว่าแต่ถามว่ายังมีลบไหมก็มี
อืม
ยังมีลบไหมก็คือกลุ่มคนตอนนั้นน่ะที่เขาเรียกว่า เป็นนักการเมืองรวมถึงประชาชนตอนนั้นผลักดันอะไรมากที่สุด ในการแก้แค่นั้นแหละคือถ้าถามว่าผลักดันในแบบให้มันปรับเปลี่ยนถึงขั้นแบบว่า ทุกอย่าง ดีขึ้นกว่าเดิมได้ไหมได้หรือบางคนอาจจะบอกว่าเปลี่ยนมากเกินไปไม่ดีเอาเอาอันนั้นไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อนอันนั้นก็เปลี่ยนได้ระดับหนึ่งแต่ยังไงก็คือเป็นการเปลี่ยนที่มีทางบวกแน่ๆแต่ถามว่าเรากำหนดอนาคตตัวเองได้เต็มที่หรือยังอาจจะยังน่าจะประมาณอีกสักห้าหกปีถัดไป ผมไม่มีวันเดือนปีเกิดอ้าวผมมีวันเดือนปีเกิดเขาแต่ผมไม่มีเวลาเกิดเขาชัดเจนผมผมก็ดูดวงเขาได้ไม่ไม่เอาพูดตรงๆคือไม่แม่นได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่มีเวลาเกิดแล้วส่วนใหญ่ผมมีเวลาเกิดผมก็ไม่รับดูอยู่แล้วอย่างดวงประยุทธ์ผมก็ดูว่าตอนนี้ดวงเขาก็เรียกว่าเจอเจอเรื่องหนักเป็นเรื่องปกติเขาโดน
ครับ ครับ
เอ่อทั้งดาวเสาร์ดาวจันทร์มีปัญหาหมดเขาก็เลยแบบตอนนี้ก็เลยเสาร์จันทร์เนี่ยคือไปเป็นเรื่องของการ popular ครับ ใครมีปัญหาเรื่องดาวตรงนี้ มันมาทำมุมเสียส่วนใหญ่จะชื่อเสียงเสื่อมเสียทันทีโดยเร็วพลันเนี่ยแล้วผมดูนายกทุกคนเนี่ยที่มีดาวอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ยุคทักษิณนะตอนปีสี่เก้า
อืม ครับ ครับ
เขาก็มีดาวอย่างนี้เข้ามาเขาก็เละเหมือนกัน อ่าตอนอภิสิทธิ์ก็ตอนปีห้าสามเขาก็เละเหมือนกันเนี่ยก็ประยุทธ์ก็โดนตอนนี้ผมก็บอกว่าเละก็ไม่มีทางจะอยู่ต่อได้ครับ อันนี้ค่อนข้างจะชัวร์แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ต่อก็คือมันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วมันแต่ว่าตัวเขาอาจจะไม่ใช่นายกอาจจะมีคนอื่นเป็นแทนแต่เขาอาจจะเป็นนายกโดยตำแหน่งมาก่อนแล้วล่ะ
อืม
ก็น่าจะได้กันครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือดาวพฤหัสเป็นนิจโคจรผิดปกติอ่าแล้วดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรก็ต้องบอกจริงๆดวงเมืองผิดปกติตั้งแต่ปีหก หกสามแล้ว ตอนที่ดาวเสาร์ร่วมกับ ดาวพฤหัสมาโคจรทับกันพอดีเป๊ะเรียงกันอยู่ในราศีธนูถ้าเกิดใครไปจำได้นะครับปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็เกิดอีกตอนนึงตอนช่วงต้นปีเนี่ยประมาณช่วงกุมภาก็นั่นแหละคือมันเป็นจุดบอกว่าดวงเมืองมันเสื่อมก็คือตอนนี้ก็คือใครใครต้องให้คือคนทำธุรกิจสีเทา
อืม
คนที่ทำไม่ดีเขาเขาจะได้ดิบได้ดีจากตรงนี้ต้องบอกว่าได้ดิบได้ดีเลยล่ะเพราะหนึ่ง คือดวงเมืองเราไม่ดีความถูกต้องไม่สนใจเขาสนใจเลยคือเรื่องเงินทองคนมีบารมี แล้วคนมีบารมีเงินทองในยุคนี้แน่นอนครับว่า ทำไม่ทำธุรกิจสีเทาก็ต้องมีอำนาจอะไรบางอย่างที่ ไม่ได้มาแบบถูกต้องนะครับมันมันก็เลยเป็นแบบนี้ คนคนก็บอกว่าเราก็เข้าใจว่าทำไมถึงเห็นเป็นแบบนั้นก็ก็มันเป็นจริงๆมันเป็นแบบนั้นตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ ใช่ครับถ้าเกิดดวงเมืองมันดีขึ้นดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวดาวอังคารโคจรแบบก็คือตามปกติที่มันเคยจะเป็นแล้วมันโคจรไปในมุมที่ดี มันจะมีการเปลี่ยนขั้วอยู่แล้วครับเพราะขั้วเดิมก็คือคนก็เหมือนแบบ เริ่มเสื่อมอำนาจแล้วก็อีกอย่างนึงก็คืออะไรที่แบบว่า คนเรามันเอ่อเขาเรียกอะไรทำผิดที่มายังไงก็คือสังคมมันมีนอมอยู่แล้วครับมันอยู่ได้ไม่นานหรอกแต่โอเคตอนนี้เขามีอำนาจเขามีบารมีก็อยู่ได้นานแต่สักวันหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาทำมันสร้างความเสื่อมให้กับตัวเองมันก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆโอเคมันลดช้าหน่อยแต่ความเปลี่ยนแปลงมันพอมันเกิดขึ้นมันก็ค่อยๆเหมือน
อืม
สนิมเกิดจากเนื้อในอะครับผมก็ค่อยเสื่อมไปเอง
อืม
ผมก็เลยมองว่าเออยังไงก็คือดวงเมืองประเทศไทยถ้าคนไทยออกมาเรียกร้องอะไรกันเยอะๆทำตัวให้ตาสว่างกันจริงๆ แล้วก็คือเอาง่ายๆคือผมต้องพูดเลยนะคนที่อยู่ฝ่ายเผด็จการหรือฝ่ายนู้นที่แบบว่าทุกวันนี้ คุณมีอำนาจอยู่เนี่ยถ้าคุณเห็นอะไรข้างหน้าคุณต้องหาทางลงให้ตัวเองคุณควรจะรู้ว่าควรจะทำอะไร
อืม
เพื่อให้มันลงสวยๆไม่ใช่แบบว่าทุรังทำต่อไปเหนือบ้านเมืองมันก็มีทางออกแต่ถ้าเกิดดันทุรังต่อบ้านเมืองไม่มีทางออกครับจบด้วยการเปลี่ยนแปลงปฏิวัติที่ไม่ค่อยดีแน่ๆ